สวัสดีครับ teacher อยู่ห้องป .สี่ นะครับ วันนี้เรามีคำศัพท์เนาะเป็นพื้นฐานนะใช่ไหมครับ ให้เด็กเขียนคำแปลครับ ข้อหนึ่ง eat กินหรือรับประทานอาหาร ข้อสอง drink ดื่ม ข้อสาม play เล่น ข้อสี่ run วิ่ง ข้อห้า sit นั่ง ข้อหก stand ยืน ข้อเจ็ด swim ว่ายน้ำ ข้อแปด go ไป ข้อเก้า come มา ข้อสิบ arrive มาถึง ข้อสิบเอ็ด ride ขี่มันขี่จักรยานใช่ไหมครับ สิบสอง watch ดูหรือชมก็ได้ สิบสาม drive ขับเหมือนกับรถใช่ไหม สิบสี่ jump กระโดด สิบห้า see มองเห็น สิบหก write เขียน สิบเจ็ด read อ่าน สิบแปด spell สะกด สิบเก้า say พูด ยี่สิบ tell บอก ยี่สิบเอ็ด repeat คือพูดตามหรือพูดซ้ำๆก็ได้ใช่ไหมครับ ยี่สิบสอง do does แปลว่าทำ ยี่สิบสาม have has แปลว่ามี ยี่สิบสี่ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือ ยี่สิบห้า sleep แปลว่านอน ยี่สิบหก point แปลว่าชี้ ยี่สิบเจ็ด can แปลว่าสามารถเอ่อสาสามารถ ยี่สิบแปด will แปลว่าจะ ยี่สิบเก้า speak แปลว่าพูด สามสิบ look แปลว่ามองดู สามสิบเอ็ด listen แปลว่าฟัง.